Memories broken, the truth goes unspoken. I've even forgotten my name. I don't know the season or what is the reason I'm standing here holding my blade. A desolate place without any trace.
いいですわよ。
It's me that I spy as I stand up and fight. The only thing I know for real, there will be blood. Shed. The man in the mirror nods his head. The only one left.
もろいただきます。いいですわよ。
Dragon's back, because the mountains don't give back what they take. Oh no, there will be blood. Blood. It's the only thing I've ever known.
もろい。もろいいいですわよ。もろいただきます。いいですわよ。
สวัสดีครับ ผม Nooooodle กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสาย melee กันบ้าง เป็นสายทำให้สติสถานะเลือดไหล ซึ่งจะเป็น Damage Over Time นะผมหรือ Damage Dot เป็น skill Lacerate of Haemorrhage นะครับ ด้วย patch ปัจจุบันนะผมเขาได้ทำการ buff สาย melee ให้น่าเล่นขึ้นเยอะนะครับผม ด้วยสายนี้ผมการันตีได้เลยนะครับ สามารถทำ challenge ได้ครบถึง 40 challenge concept build นี้ง่ายๆครับผม เหมือนสาย melee ทั่วๆไปนะครับ ก็คือเราเล่น Gladiator เราถือโล่นะผมทำบล็อกให้ได้ 65 ทั้งกายภาพและเวททำสถานะเลือดไหล ให้ได้แรงๆนะผมเป็น damage over time นะครับไปกันไวๆเลยครับผม จะเป็นอาวุธที่เราถือนะผมเป็น Blade ด้วยแอคหาบรรทัดกายภาพให้ได้เยอะและ Attack Speed นะครับผม ซึ่งจะทำให้ damage base ของ skill เนี่ยแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากแหวน Venom Puncture นะครับผม จะทำให้เพิ่มความเสียหายเลือดไหล และศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหล สังหารจะมีโอกาสแตกสลายนะครับผมทำให้เคลียร์บอทไวขึ้น และติดวาล์วนะผมจะทำให้ Price Aura เพิ่มความเสียหาย 18%นะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวมาดูกันที่มือและโล่นะครับ ผมจะพูดรวมๆไปด้วยกันนะครับ และก็มันจะเป็น combo กับเสื้อนะฮะก็คือมือกับโล่นะผมจะหาบรรทัดการธาตุนะครับ และเลือดให้ได้เยอะ ซึ่งถ้าบรรทัดว่างจะเป็นพวก suffix นะครับ เราจะ craft บรรทัดของสัตว์นะฮะ ที่ทำให้เปิดออร่า Aspect of the Cat ที่เสื้อนะครับผม ถ้าเราใส่เสื้อ fur นะฮะ แต่เสื้อ fur นี่เป็นเสื้อของ Replica นะครับผม จะทำให้เปิดออร่า Aspect of the Cat ได้ฟรีนะครับผม โดยที่ไม่เสียการสำรอง mana และเมื่อ skill นี้ทำงานนะครับ เราก็จะได้รับ Frenzy Charge และ Endurance Charge จำนวนสูงสุดที่ได้รับนะครับ และเมื่อคุณได้รับสถานะออร่านี้นะครับผมจะทำให้เปิดเขาเรียกว่า Onslaught นะครับผม จะทำให้ Attack Speed ไวขึ้นนะครับ มันจะเป็น combo กันนะการเด้ง Frenzy Charge และ Endurance Charge นะครับผมน้ำไซส์นะครับผมแหวนนี้นะฮะ อันนี้เป็นแค่แนะนำเฉยๆขัด unit นี่ผมไลท์ไซครอยไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า จะทำให้กายภาพสูงสุดและต่ำสุดของเรานะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเราเน้นที่บรรทัดสูงสุดนะครับทำให้ damage การโจมตีกายภาพสูงสุดของเรา มันจะกดเพดาน Tempest Rising นะครับผมจะทำให้ศัตรูนะครับผมนับว่าศัตรูเนี่ยกำลังเคลื่อนที่อยู่ มันหมายความว่าการที่ศัตรูติดสถานะเลือดไหลนะครับ ถ้าศัตรูอยู่กับที่เนี่ยเลือดไหลมันจะเบาแต่ถ้าทำการเคลื่อนที่เมื่อไหร่เนี่ยเลือดมันก็ไหลเร็วขึ้นนะครับ หมายความว่าศัตรูเนี่ยติดสถานะนี้ปุ๊บจะนับว่าเคลื่อนที่ตลอดเลือดมันก็จะไหลแรง ต่อมาครับผมสร้อย star นะครับผมจะทำให้หิน skill ทุกเม็ดนะครับที่เราใส่ในซ็อกเก็ตบวก1และคุณภาพของ skill นะครับจะบวก 30 จะทำให้ skill main ของเราเนี่ยแรงขึ้นมากๆนะครับ ต่อมาครับผมที่หมวกนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากการธาตุกัน Chaos และ max เลือดสูงสุดนะครับ มาเป็น skill เชื่อมชุดแรกก่อนเลยนะครับก็จะเป็นเปิด Aura Vitality ในการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับต่อวิ แล้วก็ Enduring Cry นะครับผม แล้วก็ skill เสริมนะครับผม Cry เร็วขึ้นนะครับ skill ต่อไปนะผมเป็น Vulnerability นะครับผมจะเป็น skill สาปนะครับในการทำการสาปมือ เมื่อศัตรูติดสาปอันนี้นะครับผมจะได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น 30% และจะมีโอกาสสร้างสถานะเลือดไหล 25% และเลือดไหลแรงขึ้น 11% นะครับ ต่อมาจะเป็น Aura Price นะครับผมจะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ เชื่อมกับ Eternal Blessing นะครับผมจะทำให้ skill ออร่านั้นจะไม่มีค่าสำรองนะครับผม แต่จะเปิดได้แค่หนึ่งอย่างนะครับ และมีผลออร่าเพิ่ม 24%นะครับ ต่อมานะครับผมเป็น skill ที่ช่วยให้ Lacerate เราทำการโจมตีแรงขึ้นนะครับผม ก็คือ Blade Storm เพิ่มความเสียหายเลือดไหลอีก 108%เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 12%ขณะอยู่ในวงของ Blade Storm นะครับผม เชื่อมด้วยกับแมมนะครับ เพิ่มความเสียหายกายภาพสูงสุด มีโอกาสสร้างสถานะขาหักและเสริมความเสียหายของผลขาหัก และถ้าศัตรูติดขาหักเมื่อไหร่ก็จะทำให้กายภาพแรงขึ้นอีก 10%เชื่อมกับ Modulation นะครับผมจะทำให้ระยะของ skill ที่ปล่อยออกมาอยู่นานขึ้น และเชื่อมกับ Cooling Strike นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิตต่ำกว่า 10%หรือ 10%นะครับผมก็คือจะทำการสังหารทันทีต่อมา skill ป้องกันบ้างนะครับก็คือ Mortal Shield นะครับผมจะทำการเพิ่มเกราะของเรานะครับเมื่อ skill นี้ผลใช้ Bot Rate ในการเพิ่มความเสียหายและเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ Frenzy Charge เราก็จะเชื่อมเข้ากับ Automation นะครับผมทำให้ skill cooldown เสร็จปั๊บจะทำการใช้ต่อเนื่องทันทีเลยนะครับ ซึ่งมันสะดวกมากมาจะเป็น skill เคลื่อนที่บ้างนะครับผมก็จะเป็น Leap Slam บวกกับ Fast Attack จะทำให้การเคลื่อนที่เราจะไว War Banner นะครับผมบวกกับ Duration ต่อมาก็เป็น skill พระเอกของเราเลยนะครับ Lacerate of Haemorrhage นะครับผมซึ่ง skill นี้นะครับผมให้เน้นที่ Quality นะครับผมจะทำให้ความเสียหายแรงกว่า skill level นะครับถ้าได้สักสองอย่างแบบนี้ก็จะแรงมากเลย เชื่อมกับ skill Brutality นะครับผม เพิ่มความเสียหายกายภาพเข้าไปอีกนะครับ ต่อมาก็ Medical Damage ครับผมเพิ่มความเสียหายกายภาพเข้าไปอีกนะครับผมและเสริมความเสียหายพวกเลือดไหลพิษเพิ่มขึ้นอีก 55%นะครับ ต่อมา skill เชื่อม Deadly Ailment นะครับผมจะทำให้ skill พวก สถานะเจ็บป่วยหรือความเสียหายต่อเนื่องเพิ่มขึ้น แล้วก็ Swift Affliction นะครับผมจะทำให้ความเสียหาย skill ต่อเนื่องแรงขึ้น และเชื่อมกับ Volatility นะครับผมทำให้ Damage Physical ของเราเนี่ยความเสียหายสูงสุดของเราเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ต่อมาไปที่ Passive Skill กันบ้างนะครับผมซึ่งใช้ Tattoo เยอะมากผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมใช้เยอะ โอเคนะครับผม Keystone อันแรกที่เราจะอัพเลยนะครับ อัตราการหลบหลีกทั้งหมดจะแปลงไปเป็นค่าเกราะนะครับผม และ Dex ก็จะไม่สามารถเป็นโบนัสอัตราการหลบหลีกได้อีก หมายความว่าอัตราการหลบหลีกที่ชุดเกราะของเรานะครับผม ก็จะแปลงเป็นค่าเกราะนั่นเองนะฮะ ต่อมาค่าบล็อกของเราจะ convert overload นะครับผม จาก max block สมมุติว่ามันเกิน สมมุติ max block 65 ใช่ไหมครับ ถ้ามันเกินมา 66 เนี่ย มันเกินมา 1% นะครับผม ไอ้ 1%นั้นนะผมจะแปลงเป็นค่าบล็อกเวททันทีนะครับผม 2%ต่อมานะครับ Keystone ไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ หมายความว่าเราโดนโจมตีแน่นอนนะครับผม เราจะไม่ติดสถานะมึนงงก็คือไม่ติด stun นั่นเองนะ แล้วก็ Blood Magic ผมจะกำจัด mana ทั้งหมด แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 10% การจ่ายเราก็จะจ่าย skill ด้วยพลังชีวิตแทนนะครับผม และการสำรองพลังชีวิตแทน mana ก็คือเราถ้าสมมติว่าเราสำรอง skill อย่างเช่นออร่านะครับผม มันก็จะไปทำการ กินที่เลือดแทนทันที การปะทะของคุณนะครับผมการโจมตีของเรานะครับ จะไม่สามศัตรูไม่สามารถหลบได้ และ เราไม่สามารถติด cri ได้นะครับผม Jewel อันนี้นะครับ เป็นPrismatic Jewel นะครับ เป็น Jewel ที่จะมอบ passive ค่าต้านทาน Chaos 4% ใน passive ที่เราอัพนะครับผม อย่างนี้ครับมันก็จะขึ้นเห็นไหมบรรทัด ต้าน Chaos จะเพิ่มเข้ามา 4 4 4 ที่เราอัพ มันจะมีอันนึงนะครับที่มันเป็นเพิ่มพลังโจมตีของกายภาพนะครับ ซึ่งอันนั้นเอามาใส่แทนอันนี้ก็ได้นะครับทำไมผมใส่ของกัน Chaos นะครับ เพราะว่า จะได้ลง tier 17 ดีขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกของท่านนะครับว่าจะเอาพลังโจมตีหรือว่าจะใส่ตามพวก Jewel นะฮะ หรือท่านขาดค่าต้านทานพวกต้านทาน element สายฟ้าหรือว่าไฟน้ำแข็งเนี้ยสามารถเอามาใส่ได้นะครับผมแล้วก็ เพิ่มความเสียหายกายภาพ และเพิ่มตัวคูณกายภาพต่อเนื่องครับหรือ damage แล้วก็หาพลังชีวิต Watcher Eye นะครับ ให้หาเพิ่มความเสียหายกายภาพ 60%ใช้ Aura Price นะครับต่อมา Timeless นะครับผมให้หาบรรทัดนี้นะครับของบรรทัดตรงนี้ที่เราจะใช้เพิ่มความเสียหาย เลือดไหล 50% นะครับผมแล้วก็สถานะเลือดไหลสร้างความเสียหายเร็วขึ้นหมายความว่า bleeding จะเร็วขึ้น ตรงนี้ของ node นี้ครับผม แล้วก็ keystone ที่จะได้จากTimeless อันนี้นะครับผมก็คือหา Historic นะฮะเราจะได้ keystone ที่บอกว่ามองข้ามเงื่อนไขคุณสมบัติที่ต้องการ และ คุณสมบัติที่ได้ค่าโบนัส อย่างเช่น Strength นะครับ มันก็จะได้เลือด Strength ก็จะได้เลือดเนี่ย ทุก2 Strength จะได้เลือดนะครับ และ 5 Strength จะได้ความเสียหายของ กายภาพเพิ่มขึ้น ซึ่ง node ไอ้พวกนี้ผมที่เป็น Strength หรือ Dex หรือ Int เนี่ยครับมันจะไม่มีผลอีกเลยถ้าเราอัพ keystone นี้ หมายความว่าเราสามารถใช้ Tattoo มาช่วย ในการเสริมค่าป้องกันบล็อกได้นะครับผมต่อมาจะเป็นเรื่องขวดนะผมขวดกันพิษนะครับผมแล้วก็ส่งผลทันทีเมื่อพลังชีวิตน้อยนะครับผม แล้วก็เช่นกันครับจะเป็นขวดกันเลือดไหลนะครับ แล้วก็ขวดเกราะนะครับผมก็จะเป็นเมื่อใช้งานเมื่อชาร์จเต็มเมื่อจะใช้งานนะครับผมจะได้รับ2ชาร์จเมื่อปะทะนะครับก็ขวดวิ่งเช่นกันครับผมใช้งานเมื่อชาร์จเต็มนะครับก็ขวดไมเว่นนะครับผมเมื่อขวดมีระยะการใช้งานอยู่นะครับผมเมื่อถูกปะทะจะมีผลการสูญเสียพลังชีวิตความเสียหายที่ได้รับ 25% จะเกิดขึ้นในเวลา 4 วิแทนนะครับผมก็คือเฉลี่ย damage ได้รับมาค่อยๆเข้าเลือดนะครับต่อมา mod การลง map ที่ลงไม่ได้เลยนะครับผมก็คือสะท้อนกายภาพนะครับและ mod ที่ลงแล้วลำบากก็จะมี ไม่ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับไม่สามารถ นำดูดความเสียหายมาเป็นพลังชีวิตได้ ลดบล็อกนะครับแล้วก็ขโมยพวกชาร์จทั้งหลายนะครับผม Endurance Charge กับ Frenzy Charge โดย monster โจมตีปะทะปั๊บมันก็จะเอา Endurance Charge Frenzy Charge เราไปนะครับ อาจจะลงลำบากหน่อยแต่ก็ลงได้นะครับ ก็ถึงช่วงท้ายคลิปไปแล้วนะครับก็จะมาอัปเดตตัวกระผมหน่อยลีกนี้ก็เป็น Achievement ง่ายนะครับผมแล้วก็เพิ่ง buff สายพวก ตี melee เข้ามานะครับผมก็ เข้าใจเพราะว่า tier 17 นะครับผม patch ที่ผ่านมานะผมเรียกว่าลีกที่ผ่านมาลีกที่แล้ว สาย melee นี่นับได้เลยนะครับว่า สายอะไรที่ลง tier 17 ได้บ้างก็คือผมเดาเลยนะฮะ Lightning Strike นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะลีกหน้า ไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นบิวอะไรหรืออาจจะเป็นลีกแรกที่ผมอาจจะพักนะฮะผมนึกไม่ออกว่าอยากเล่นบิวอะไรแล้ว แต่อาจจะเล่นนะฮะ อาจจะ แล้วก็พอจบลีก 3.25 เนี่ยก็จะเป็น PoE 2 Early Access ให้ทดลองเล่นวันที่ 15 พฤศจิกาปี 2567 นี้อย่าลืมไป Register สมัครลองเล่นภาค 2 กันด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ ขอบคุณที่ยังดูอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ เย้